สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Toilet Tower Defense เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาลง map อีเวนต์นะครับ หรือเขาเรียกกัน map ฟักทอง บอกเลยว่าเป็นดันที่โคตรยาก แต่ไม่เป็นไรผมเอา ยู ที ซี มาด้วย ลงโซโล่เลยแล้วกันนะ ใจผมได้อะ ส่วนใหญ่เขาลงกันเป็นทีมนะครับ เราก็จะลงโซโล่เลย เดี๋ยวขออนุญาตกอคลิปให้มันเร็วขึ้น เดี๋ยวแป๊บ อืม นี่นะครับ แนะนำข้อแนะนำนะ ควรจะมาสร้างตรงนี้สำหรับคนที่เล่นจริงจัง แบบจะผ่านด่าน ห้าสิบ wave ให้ได้อะให้วางตรงนี้ก่อนเลยนะ มาถึง ผมขอวางเป็นเลเซอร์นะ จะใช้นินจาหรือว่าตัวอื่นก็ได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบเลเซอร์ รถถังเนี่ย ราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรมั้ง ใครอยากจะเล่นก็ไปหามานะ มันเป็นตัวที่ดีไหมครับพี่ตัวนี้เก่งนะน้อง แต่มันมีตัวที่เก่งกว่าแค่นั้นเอง <laughs> ส่วนตัวผมชอบนะครับ ระยะมันไกลดี วางเลเซอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บ เอ๊ะเอาไงดีวะ ก็ยังทำอะไรไม่ได้เยอะนะ เลเซอร์มันก็จะไม่ค่อยเก่งนะครับ ช่วงแรกๆ มันจะเก่งช่วงเลเวลสาม เลเวลสี่นะ ตอนนี้เลเวลหนึ่งอยู่เลย ต่อยช้ามาก แต่การที่เราวางแบบนี้วงตีมันจะกว้างเห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ว่า monster มันจะหลุดไปนะครับ ไอ้รถถังของเรามันก็ตามต่อยได้ แต่ผมบอกเลยนะ ไม่แนะนำให้เอามาเล่นนะครับสำหรับเลเซอร์ เอามาต้นเกมไม่ดีเลย ถ้าจะเป็นตัวต้นเกมเนี่ย ใครมีนินจาก็จะดี หรือว่าเป็นตัว dark ก็ได้นะ dark ก็ตีเร็วนะครับ แต่เห็นไหม เลเซอร์มันต่อยได้ทีละหมัดเองนะ หมัดละวินะครับ ถ้าเป็นนินจาเนี่ย อัพเลเวลสองได้เลย ใช้เงินไม่กี่บาท รถถังอัพแพงมากนะครับ ถ้ารอดไปได้นี่ก็มหัศจรรย์แล้ว ส่วนใหญ่นะครับ มันจะยากตอน wave แรกๆ อ่า อันนี้ผมอัพเลเวลสองแล้วนะ มันก็จะต่อยเร็วขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ทำฟาร์มเลย แต่อย่าไปกด skip เยอะนะครับ ด่านนี้ถ้าไม่เจ๋งจริง อย่า skip พี่แนะนำ เพราะถ้าน้อง skip หรือ auto skip เมื่อไหร่ รับรองได้กลับบ้านเก่าแล้วก็เริ่มใหม่แน่ๆ ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเล่น ห้าสิบ wave แบบผ่าน อ่ะ ทีนี้ยังไงต่อครับพี่ ก็ไม่ต้องทำอะไรน้อง ให้มันตีไปเรื่อยๆนะ แต่มันจะมีปัญหาช่วง wave หก wave เจ็ดอะที่บอสมานะครับ มันจะมีบอสค่อนข้างจะอึดเลย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมไอตัวนู้นตัวใหญ่นะครับ มันจะต่อยไม่ตายนะ จริงๆจะต้องใช้ unit สอง unit นะครับ แต่ผมมี unit เดียวนะ เลเวลแค่เลเวลสองเองต่อยไม่ตายหรอก แต่ถ้าอัพเป็นเลเซอร์ทันเนี่ย น่าจะชนะ ประเด็นคือผมไม่ได้ทำฟาร์มไม่ไง ลง เห็นไหม เราไม่ได้ซื้อหมอมานะครับ แนะนำให้ใช้หมอ แต่ผมเนี่ยใช้โดรนอยู่เห็นปะแต่ถ้าเกิดว่าวางโดรนช้ามันไม่ทันจริงๆ unit เราจะโดน stun ให้หลับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย damage ก็ไม่มี เนี่ยเห็นไหมรอบนี้มันหลุดไปเยอะเลยนะ แต่ไม่เป็นไรปล่อยไป บ้านไม่แตกหรอกมั้ง มั้งนะ มันจะยากตอน wave แรกที่สุดเลย เพราะงั้นแนะนำหาตัวต้นเกมดีๆ ถ้ามี engineer ก็เล่นง่ายหน่อยนะ ปล่อย engineer ปุ๊บ เดี๋ยว engineer มันจะสร้าง bot แล้ววิ่งไปใส่พวกนี้ตายหมดเลย แต่สำหรับสายที่งบน้อยอย่างเราเนี่ย พี่แนะนำให้ใช้นินจา หรือว่าไอ้ฟักทองเขียวก็ได้นะ ไอ้ตัวที่เขาชอบแจกกันในเซิร์ฟอะนั่นแหละไอ้ตัวนั้นก็เก่งนะครับ Dark ก็ได้ ฟักทองเขียวก็ได้ นินจาก็ได้ แนะนำแค่สามตัว แต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์เลเซอร์อะไรเงี้ยยังไม่แนะนำให้เล่นนะช่วงแรกๆ เอาไว้เล่นกลางเกม แต่จะลงแบบนี้จะต้องมีตัวแดงหนึ่งตัวถ้าจะเอาชนะนะ แล้วพี่แนะนำนะครับ ถ้าไปให้ดีแบบทีมไปแค่สองคน อันนี้เดี๋ยวพี่จะตัดมาให้ดู wave ท้ายๆเลย อันนี้ wave ที่ สี่สิบห้า แล้ว ตอนนี้พี่เริ่มสร้างไททันได้แล้วนะ พี่จะใช้เป็นไททันแดงล้วนเลยคลิปนี้ ไททันแดงบอกก่อนนะ ข้อเสียของมันคือ ค่าอัพโคตรแพงตัวหนึ่งอัพอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับ ถ้าจะเล่นเซต ไททันคาเมล่าอัปเดตผมแนะนำจะต้องมีตัวฟาร์มสองตัวก็คือฟาร์มใหม่กับฟาร์มเก่า ไม่งั้นปั๊มเงินไม่ทันจริงๆ นี่ขนาดผมใช้ฟาร์มสองตัวนะ เงินยังไม่พออัพเลยคุณผู้ชม ผมจะมาพูดให้ฟังข้อแตกต่างระหว่าง Grid นะครับกับ ยู ที ซี บอกก่อนนะว่า ยู ที ซี เนี่ย หรือว่า ไททันคาเมล่าอัปเดตไอตัวสีแดงตัวนี้นะ ที่ผมใช้มันมีข้อดียังไง ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันเลยคือ damage แรงยิงไกล skill เป็น เอ โอ อี เอ โอ อี คืออะไรครับพี่ คือ skill หมู่นะน้อง skill หมู่เนี่ยมันจะเปิดได้ตอนเลเวลท้ายๆอ่ะ เกือบอัพตันเห็นปะมันจะยิงโคตรแรง ถ้าเกิดว่าเข้ามาในวงระยะประชิดตัวมัน แต่ถ้าเกิดอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย มันจะเอา เอ็ม สิบหก มายิง เห็นไหมมันจะเอาปืนกลมายิง บอสตัวนี้ยังไม่ทันจะเข้า เขาเรียกว่า red zone เลยนะหรือว่าโซนสังหารของไททันพี่เนี่ยก็ตายแล้ว โดนยิงตายเห็นไหม แป๊บเดียวตาย อันนี้ก็เป็น เอ่อ wave ที่ สี่สิบเจ็ด นะ คิดดูว่า damage มันแรงขนาดไหน แต่ถ้าเป็นกริดนินจานะครับ มันตีเร็วก็จริงนะ มัน boost ได้ damage แรงมาก พี่จำได้ว่า damage มันโคตรแรง แต่ว่าระยะมันไม่ดีขนาดนี้ไง ยู ที ซี มันเลยน่าเล่นกว่านะครับ อันนี้พี่ไม่ได้ไปเชียร์นะ ปกติพี่มัน main คิริโตะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแล้ว เชียร์ไททันดีกว่านะ เออ ไททันแม่งเก่ง มีคนบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไททันอ่ะมันดี มันเอามาฟาร์มมาดี พี่ไม่เชื่อเว้ย พี่ก็ไปเล่นกริดอยู่ตั้งนานนะ หรือว่าคิริโตะแดงอ่ะ เออ พอมาเปลี่ยนใช้ไททันก็นิ่งเลยนะครับ แม่งของมันดีจริง แต่ประเด็นเนี่ยมันแพงไงคุณผู้ชม มันต้องมีเงินมาอัพ ดูนะดูเห็นไหมมันละลายบอส เหมือนมันเจาะเกาะอ่ะ เออ โคตรแรงอ่ะ ดูมันหลอยดิ ยิงโคตรไกลนะครับ กว่าจะมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นปะอันนี้เขาเรียก skill เอ โอ อี นะครับ คือการเผา ถ้าเข้ามาในวงมันเนี่ย มันจะเผาเรียบเลย ยิงตายเกลี้ยง ดูดิ เลือดไหลเป็นน้ำเลย มันต้านไม่ได้นะ จริงๆอะผมมีความสงสัยว่าถ้าเราสร้างไททันไม่ครบแล้วเราจะล้มบอสได้ไหมอืมคุณผู้ชมก็สงสัยใช่ปะงั้นเดี๋ยวเรามาดู wave ที่ห้าสิบกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะ wave ที่ห้าสิบแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดไป wave ห้าสิบเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะจบ wave ที่ห้าสิบแล้ว อันนี้เป็นบอส wave ที่สี่สิบเก้านะ เรียบ บอกเลยว่าเรียบ ตายเรียบนะครับ damage มันแรงเกิน อันนี้ผมก็จะขายตัวฟาร์มเลยเพราะว่ามันเป็นท้ายเกมแล้ว ใครที่ยังไม่เคยมา wave ห้าสิบก็ดูได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาบอสที่เราจะเจอ นี่เลยมาแล้วบอสฟักทอง อันนี้พี่เจอมันหลายรอบแล้วนะ รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มานี่จะรอบที่ยี่สิบแล้วมั้ง เออพี่ลงมาบ่อยมาก อ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ เวลาเล่นเนี่ยไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว ถ้าท้ายเกมเงินมันไม่พอนะ ให้วางพวกตัวเล็กๆไว้เลย นี่พี่ลงเลเซอร์ก่อนนะครับ เอาเลเซอร์มา เพราะว่าเลเซอร์มันยิงไกล เดี๋ยวดูเลเซอร์มันยิงนะ เข้ามาในระยะสังหารปุ๊บ เห็นไหมมันยิงไกลมากเลย มันเป็นตัวทองนะครับ มันไม่ได้เก่งเท่าไททัน แต่ว่าพอใช้พอใช้ เออใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าจะมาเล่นแบบขำๆ แต่ถ้าจริงจังต้องมีตัวแดงมาตัวหนึ่ง ดูดิ คุณผู้ชมดู เลือดเป็นล้านเหรอ แล้วไงอะ เรียบนะครับ ดูบอสดูบอสเลือดแปดล้านนะ อันนี้แปดล้านนะเว้ย เดี๋ยวโดนไททันเผา เฮ้ย อะไรเนี่ย โค้งคำนับทำไมครับพี่ <laughs> หืมโค้งคำนับทำไม โอ้โห ดูดิ อันนี้ยังไม่ทันจะวนรอบหนึ่งเลยนะ บอสจะตายแล้ว มันคือความโกงของไททันนะครับเนี่ย เรียบร้อย ตาย ตายเกลี้ยง อันนี้โซโล่นะ ไม่มีทีมนะ ทีมไม่ต้อง ไททันมันโกง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยู ที ซี โอเค คุณผู้ชม ต้องขอบอกก่อนนะครับ ยู ที ซี ตอนนี้ราคาขึ้น ถ้าปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนะ ตัวละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน เพชรแล้ว แต่ถ้าซื้อกับพี่เอาราคาพิเศษไปเลย ห้าพัน เพชรกันเองน้องชาย <laughs> ล้อเล่นนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย